아프다 날카로운 기억 속에 혼자 차갑다 눈물 나 흘러 빗방울 아프다 즐겨 듣던 노래가 쏟아졌고 또다시 남아 아프다 내가 너보다 못해
ไอร่าเป็น วี ไอ พี นะคะ
또 다시 찾 아오는 아침에 내 가 없 어 도 안기
พี่มาดูแล วี ไอพี ไม่ใช่ให้ วี ไอพี มาดูแลพี่ค่ะ
ก็นั่นมันวี
며 웃 던 날 기 억 못 해도
ไอพีแต่นี่ ไอร่าน้องของพี่ตะวันก็ดูแลพี่ได้สิใช่ไหม
아프 긴 하 지만 괜 찮은 너 니까
เดี๋ยว คราวหน้าเอิญ ทำอย่างอื่นมาให้ทานแทนนะคะ
You know always be with you baby.
ให้หนูได้ อยู่ดูแลพี่แบบนี้ไปเถอะนะ
더 깊어져가는 밤만 계속 그 길 위에서 혹시 우리가 서로를 잃어도 날 사랑했던 널 찾아갈 테니까 You know I always be with you baby. 너가 먼저 날 떠나버렸지. 그만하자 무표정 없이 이제 알았어 그때 왜 그랬는지. 반쯤 미쳐 너의 이름을 불렀는데 yeah. I can't hear what you say. 돌아와줘 내게. 너도 미쳐 있었던 내 게
พี่ว่าตะวันคงต้องเลือกแล้วแหละ
yeah, yeah.
ว่าสิ่งที่ตะวันอยากทำให้คุณไอร่าเนี่ย
You're breaking my heart.
คืออะไรกันแน่
I don't know why you did this to me.
สนุกมากเหรอ คิดว่าฉันโง่มากใช่ปะ ก็เลยจะมาปั่นหัวฉันยังไงก็ได้
ปั่นหัวอะไร
ได้
หนูมีเรื่องอยากจะสารภาพกับพี่ค่ะ ขอบคุณที่พี่คอยช่วยเหลือ แล้วก็ดูแลหนูตลอดเลยนะ หนูดีใจมากเลยนะที่ได้มาอยู่โรงเรียนเดียวกันกับพี่ ได้สนิทกับพี่ สุดท้าย หนูรักพี่ตะวันนะ หวังว่าเราจะคิดเหมือนกันนะคะ
พี่ขอถอนตัว จากการเป็นบริการของคุณไอร่า
พี่มีสิทธิ์มองหนูในฐานะอื่นบ้างไหม
또다시 찾아오는 아침에 내가 없어도
พี่รู้ไหม ว่าหนูรู้สึกยังไงกับพี่
아프긴
พี่ตะวันอยู่ในใจไอร่ามาตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกัน วันนี้หนูถึงได้พยายามทำทุกทุกทางให้พี่มาอยู่ข้างๆหนู ทั้งที่หนูก็รู้ว่าพี่ไม่ได้รักหนูเลย
그 길위에서
รู้ไหมว่าหนูพยายามแค่ไหน กับการที่จะให้พี่มายืนข้างๆหนูแบบนี้อีกครั้งหนึ่งอะทั้งๆที่หนูรักพี่ตะวันมากขนาดนี้ แต่พี่ตะวันก็ไม่เคยรักไอล่าเลย ไม่เคยเลย ไม่รักไอล่าเลย ไม่รักไอล่าเลย
참 아프다 또 아프다 You know I always be with you, baby. I'm falling apart. My love is gone. I'm breaking down. 우리 어디서 언제든 행복하길 바래.